ตั้งแต่เข้าโหมดคุณแม่รู้สึกเลยว่าเหมือนน้ำตามันขึ้นมาค้ำตรงนี้ไว้ตลอดจนถึงการร้องเพลงเลยอ่ะมันเหมือนแบบ ถ้ามีใครไปตบไหล่วางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหลอ่ะตอนเนี้ยรู้เลยเหมือนแบบมันพร้อมจะร้องไห้ได้ตลอดเวลาเข้าใจเลยค่ะเข้าใจถึงความเหนื่อยความทุกข์แล้วก็ความฝันที่อยากจะเดินทางไปถึงจุดนั้นนะ
ลายสู่สเนนเสียงแคนเล่นจากแม่นฉัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทน กล่อมใจ ไกลบ้าน
เป็นไงพี่ตรี
แกแบบแกซื่อมากเลยผมผมชอบในในความซื่อของแกร้องจบก็ แล้วไหว้แบบซื่อๆแบบลูกผู้ชายบ้านๆเลยอะไรอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ เออ เป็นเป็นเหมือนร้องให้ตัวเองแต่ว่าเหมือนกับว่า โอ้ยคิดฮอดบ้านแท้เนาะผู้ใดเป่าแคนเนาะ อารมณ์มันเออมันสดชื่นหน่อยแล้วแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีครับแล้วก็
แบบสดชื่นสดชื่นอ่า
บนทางยากแสนนี่โอ้โห เอื้อนได้แบบ ไอ้มดไอ้ไม้กายไม้เถาะ <laughs> นะครับพี่กล้วยเขียนลายเซ็นไว้แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่กล้วยครับสุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครับผมพี่ตีครับ
อยากเอาใจช่วยพี่กล้วยนะครับ กับการทำหน้าที่ของลูกชายคนหนึ่งที่ ประเสริฐมากๆนะครับแล้วก็คุณแม่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ให้พี่กล้วยได้เดินตามนะ ผมก็ภาวนาให้พี่กล้วยได้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับขอให้ได้บ้านหลังเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ให้แม่ได้อยู่ นะครับผมเอาใจช่วยเด้อพี่กล้วยครับผมส่วนเรื่องการร้องเพลงพี่กล้วยร้องเพลงเก่งมาก มีพรสวรรค์มากแล้วก็ร้องได้แทบจะเป็นมืออาชีพเลยแต่วันนี้ปัญหาอยู่ที่มันมีความสะอื้นในใจอ่ะมันออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็อาจจะมี แผลเล็กๆน้อยๆ เกิดจากเส้นเสียงที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่แต่พี่กล้วยสามารถฝึกซ้อมและเป็นเป็นอาชีพเสริมได้ผมใช้คำนี้นะครับ พี่กล้วยฝึกเยอะๆนะครับร้องเพลงไปด้วยส่งของไปด้วยผมเชื่อว่าพี่กล้วยน่าจะบางทีอาจจะไปเปิดหมวกได้ก็ได้นะครับผมก็เอาใจช่วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับพี่พูดเป็นไงคะ
ตื่นเต้นใช่ไหมวันนี้
ตื่นเต้นครับ
ปกติเป็นคนขี้เขินไหมคะ
ก็นิดๆครับ
นิดๆใช่ไหมวันนี้รู้สึกว่ามีแบบมีความอ่อนไหวเซนซิทีฟโดยเฉพาะเวลาเล่าถึงเรื่องของครอบครัวความลำบากแล้วก็เรื่องของคุณแม่ตั้งแต่เข้าโหมดคุณแม่รู้สึกเลยว่าเหมือนน้ำตามันขึ้นมาค้ำตรงนี้ไว้ตลอดจนถึงการร้องเพลงเลยอ่ะมันเหมือนแบบ ถ้ามีใครไปตบไหล่วางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหลอ่ะตอนเนี้ยรู้เลยเหมือนแบบมันพร้อมจะร้องไห้ได้ตลอดเวลาเข้าใจเลยค่ะเข้าใจถึงความเหนื่อยความทุกข์แล้วก็ความฝันที่อยากจะเดินทางไปถึงจุดนั้นนะสู้ๆนะพี่กล้วยนะ
ครับ
ในส่วนการร้องเพลงตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะดีขนาดนี้ค่ะเพราะตอนที่คุยเหมือนแบบอุ้ยเซนซิทีฟเขินๆอ่อนไหวบอบบางแต่พอร้องปุ๊บอืม
อืม
เออไม่บอบบางนะจ๊ะใส่เต็มเหมือนกันแล้วก็ชอบบางหางเสียงลูกคอที่พวกเราชอบเหมือนกันที่แบบขยี้เหมือนแบบเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เลยอะ ให้หลายช่วงนะไอ้เงี้ยหลายช่วงเลยอะ
เออเออ ก็เรียก จัดให้สุดเกียร์
จัดให้สุดจัดให้สุดแสดงว่าเป็นคนที่เวลาต่อให้มีเรื่องราวในชีวิตอะไรมากมายแต่จับไมค์ได้ร้องเพลงแล้วเหมือนเป็นคนมีความสุขมั่นใจกับการได้จับไมค์ร้องเพลงมากๆที่สัมผัสได้นะคะวันนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆแหละความสมบูรณ์เล็กๆน้อยๆแต่ประทับใจมากเดี๋ยวเราฟังคะแนนนะจ๊ะ
ครับเชิญคุณสลาครับ
เรื่องราวของกล้วยนะครับทำให้ครูรู้สึกมองเห็น ความเป็นลูกชาย และก็ความเป็นลูกผู้ชาย อยู่ในความเป็นกล้วยเลย ทำหน้าที่ทุกอย่างที่ตัวเองทำได้โดยไม่รีรอเลยเราเห็นหมด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้ทำอย่างรวดเร็ว ก็คือการพาคุณแม่กลับบ้านถ้าคุณแม่อยากกลับบ้านและก็ที่บ้านมีคุณน้าอะไรอยู่ ครูอยากให้กล้วยพาท่านกลับให้เร็ว ไม่ได้หมายความว่าคุณแม่จะไม่สบายหรืออะไรนะลูก
อืม
แต่มันอยากให้ท่านอยู่ในท่านที่อยากอยู่ ในวันที่ท่านแข็งแรง มันจะเต็มไปด้วยความสุขเลย บ้านอาจจะไม่ต้องน็อกดาวน์ หาเสาไม้ให้ครบความเป็นบ้านแล้วก็ลงมือเลยอยู่ง่ายๆไปก่อนหารายได้เพิ่มค่อยไปต่อเติมเอา อยากเอาแรงใจช่วยตรงนี้เพราะทุกอย่างกล้วยทำไว้งดงามมากในนามของลูกชายคนหนึ่งนะครับ ส่วนการร้องเพลงเนี่ยเป็นคนร้องเพลงเป็นเลยออกเสียงดีมากครูชอบการออกเสียงมันแข็งแรงเหมือนกับที่ที่กล้วยพูดเลย แล้วก็ทักษะการร้องก็มีอยู่ครบ วันนี้ที่มันขาดคือความเขินของกล้วยนั่นแหละ ร้องไปเขินไป จะออกขยี้ให้สุดก็ไม่สุดทำได้อยู่แต่แต่ไม่สุด มันก็เลยทำให้ความพลิ้วมันไม่พอ บนทางยากแสน มันดูไม่ไม่พลิ้วแต่ถ้ากล้วยฝึกบ่อยๆบนทางยากแสน มันจะเป็นอย่างนี้ และมันจะมีลูกแบบนี้เยอะมากในเพลงเพลงนี้และกล้วยทำได้ด้วย แต่เหมือนว่ายังไม่ได้ฝึกมันจริงจังเท่านั้นเองเราเปรียบเทียบนะครับ
ครับ